พี่อยากจะบอกความจริงอะ แต่ว่า พี่มันอ่อนแอมากเกินไปอะ แต่ตอนนี้ พี่อยากจะบอกความจริงกับเธอจริงๆนะดาว ดาว เธอขับรถให้มันคว่ำเลยได้ไหม ให้มันชนอะไรแรงๆไปเลยอะ
อืมไม่เอาหรอกค่ะดิฉันก็ตายพอดี
เอ้า เราก็จะได้ตายด้วยกันไปเลยไง
ไม่เอาแล้วค่ะคุณตายคนเดียวเถอะ
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงคืนเดียวนะ แต่พี่ก็อยากจะมีความสุขแบบนี้ไปตลอด ให้พี่นอนหลับบนตักเธอไปเลยได้ไหม
ถ้าหลับได้ก็หลับสิคะก่อนถึงบ้าน
แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่หลับ เธอจะเป็นหมอนให้พี่ต่อไปได้ไหม
ไม่ได้แล้วค่ะ ตักของดิฉันไม่ได้มีไว้สำหรับคุณ สิทธิ์ของคุณนะหมดไปแล้วตั้งแต่คุณจ้างคนอื่นมารับสิทธิ์แทน
พี่นี่มันเป็นคนที่โง่บัดซบที่สุดเลยนะ ที่พี่ปล่อยสิ่งที่มีค่าให้มันหลุดลอยออกไป พี่ พี่พยายามที่จะปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองมาโดยตลอด แต่หัวใจพี่มันก็ร่ำร้องอยากที่จะบอกความจริงนะ
คุณเคยพูดความจริงกับดิฉันด้วยเหรอ ดิฉันเกือบจะหลงเชื่อคุณแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ในทะเลด้วยกัน
แต่แต่ว่ามันคือความจริงจริงๆนะดาว พี่อยากจะบอกความจริงอะ แต่ว่า พี่มันอ่อนแอมากเกินไปอะ แต่ตอนนี้ พี่อยากจะบอกความจริงกับเธอจริงๆนะดาว ความจริงก็คือ พี่อยากจะขอโทษ แล้วก็ความจริงที่มันอยู่ในหัวใจพี่อะ นั่นก็คือ ความจริงที่มันอยู่ในหัวใจของพี่
ว่าคนเมาคะ พูดต่อสิคะ นี่อย่ามารยานะ มาเถียงกันต่อเร็ว
ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า แต่เมฆมาบังตา มองไม่เห็นแสงดาว ละอองดาวถ้าคราวนี้คงไม่สาย ที่แล้วมาเคยผิดไป ฉันขออภัยต่อดาว หากว่าดาวจะมีเมตตา ส่องแสงลง